โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยละกัน หลังจากดูคลิปมาแล้วเนาะ ตอนนี้ขอเน้นนะคะว่าหนูจะต้องใส่ใจกับคำว่า notation ให้เยอะๆ เวลาที่เราพูดถึงลิมิตนะคะของ f(x) เนี่ย เมื่อ x เข้าสู่ a มีค่าเป็น L1 หรือ L2 ก็ตามเนี่ย ถ้าหากลิมิตนะคะของ x เข้าสู่ a ทางด้านซ้าย สัญลักษณ์นะคะ x เข้าสู่ a ด้านซ้ายเขียนแบบนี้นะคะ ตัว notation จะเป็นลิมิต f(x) x เข้าสู่ a ด้านลบ สมมุติว่าเท่ากับ L1 เราจะอ่านว่าลิมิตทางซ้ายมือของ a ถ้าทางขวาล่ะอาจารย์ ลิมิต f(x) x เข้าสู่ a ทางบวกค่ะ เท่ากับ L2 แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นลิมิตทางขวามือของ a ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงไหน ประเด็นมันอยู่ที่ว่า การที่เราบอกว่าลิมิตมันเกิดขึ้นน่ะ มันจะต้องเกิดจากอะไร ประโยคนี้เลยค่ะ ถ้าเมื่อไหร่หนูพบว่าลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวา และมันเท่ากับค่า L เหมือนกัน ลิมิตซ้ายก็เท่ากับ L ลิมิตขวาก็เท่ากับ L เราถึงจะบอกว่าลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าสู่ a ไม่ต้องเขียนบวกเขียนลบแล้วนะ เท่ากับ L ดังนั้นเนี่ย เวลาที่อาจารย์เนี่ยเขาถามหนู เขาจะมีข้อสอบแบบเติมคำว่าลิมิตเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าสู่ 5 เกิดขึ้นเมื่อไหร่ อย่างนี้นะคำตอบของตัวเองก็คือลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าสู่ 5 จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าสู่ 5 ทางซ้าย มีค่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าสู่ 5 ทางขวา มีค่า และลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าสู่ 5 ทางซ้ายและขวานี้เท่ากัน เราถึงจะบอกว่าลิมิตมีค่า เอ๊ะคำว่ามีค่าคืออะไรคำว่ามีค่าคือหาค่าได้เนี่ยแหละค่ะ สมมุตินะ ค่ามันออกมาเป็น infinity ลบ infinity อะไรก็ตามที่เป็นแนวตี้ๆอะค่ะ ไม่สามารถระบุค่าได้ชัดเจนเงี้ย จะจัดอยู่ในกลุ่มไม่มีค่านะคะ หรือว่า does not exist นะคะจำไว้นะคะ เข้าสู่ตี้หรือลบตี้ไม่นับนะคะ จากนั้นค่ะ ขอหมายเหตุตรงนี้นิดนึงคำว่าลิมิตจะต่างกับค่าของสมมุติลิมิต x เข้าสู่ a ของ f(x) เป็น L ใช่ไหม จะไม่เหมือนกับ f ที่ a นะคะ การหา f ที่ a คือเหมือนกับเอา a มาโยนเข้าไปในฟังก์ชันเลย แทนค่าเลย อันนี้คือการหาค่า f ณ จุดนั้น แต่การหาลิมิตให้ทำความเข้าใจไว้เลยนะคะว่า x เนี่ยแค่เข้าสู่ a ไม่จำเป็นต้องเท่ากับ a นะฮะ แล้ว f(x) เนี่ยก็จะมีค่าเข้าใกล้ L แต่ไม่ได้เท่ากับ L นะคำว่าลิมิตไม่ได้เท่านะคะ เราไม่ได้แคร์ที่จุด A เป๊ะ แล้วเราก็ไม่ได้แคร์ที่ค่า L เป๊ะ แค่มันใกล้มากๆ แค่นั้น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามลิมิตซ้าย หาออกมาได้ค่าหนึ่งลิมิตขวาหาออกมาได้ค่าหนึ่งแล้วหนูพบว่าลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาไม่เท่ากัน ไม่ต้องเสียเวลาเลยค่ะ อ่ะหรือในกรณีนี้เห็นไหมนี่คือสิ่งที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้แต่มีทุกอย่างในนี้หมดละ หรือเราบอกว่าลิมิต f(x) เนี่ย x เข้าสู่ a มีค่าเข้าสู่จำนวนอนันต์คำว่าเจ้าสู่เข้าสู่จำนวนอนันต์เนี่ย อนันต์ทางด้านซ้ายอนันต์ทางด้านขวาได้เลยนะทั้งบวกทั้งลบ infinity แบบนี้ค่ะบอกเลยว่าลิมิตหาค่าไม่ได้หรือว่าลิมิต does not exist ไม่มีลิมิตเกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะอย่างในคลิปเนี่ยอาจารย์ให้หนูดูเนี่ย ตัวเนี้ย 1.8 เพิ่มมา 1.9 เพิ่มเพิ่มเพิ่มเฮ้ยเข้าใกล้ 2 มาเรื่อยๆปรากฏเป็น 7 พอพ้น 2 ไปปุ๊บ มาจากทางนี้ล่ะอันนี้มาจากทางซ้ายใช่ไหมอันเนี้ยมาจากทางขวา ก็จะกลายเป็นลดลดลดลงมาเฮ้ยจาก 2.2 เหลือ 2.1 เหลือ 2.0 ลดค่า x มาเรื่อยๆค่ะให้เข้าใกล้ 2 ปรากฏว่าก็เข้าสู่ 7 เหมือนกันถ้าหนูเจอกรณีแบบนี้เราบอกเลยค่ะว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าสู่ 2 ทางลบ ได้ 7 เมื่อ x เข้าสู่ 2 ทางบวกก็ได้ 7 มันเท่ากันไหมเท่าลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวาเพราะฉะนั้น ประโยคเด็ดคือตรงนี้ ลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวาเท่ากับ 7 ต่างเท่ากันดังนั้นสรุปได้เลยค่ะว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าสู่ 2 เฉยๆเลยเนี่ย ก็ได้เป็น 7 จำใน pre-test ใช่ไหมอาจารย์เอาข้อนี้มาออก มีคนตอบถูก ข้อนี้ตอบคือไม่มีลิมิตค่ะเพราะอะไรหนูดูนะลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ 1 ทางลบกับ 1 ทางบวก เวลาเข้าสู่ 1 ทางลบเนี่ยเราต้องใช้ทางไหนเราต้องใช้ฟังก์ชันบนใช่ไหมแทนค่าเข้าใกล้ 1 เรื่อยๆเนี่ยปรากฏค่ามันเป็นอะไร 1.9997 1.99999 อะไรเงี้ยเข้าใกล้ 2 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกเลยลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ 1 ทางลบเป็น 2 แต่ทีนี้พอเราเริ่มจาก 1.3 ลดลงมาเหลือ 1.2 1.1 เอามาจากทางขวาใช่ไหมทางขวาของ 1 ใช้ฟังก์ชันนี้อ่ะเข้าใกล้ 1 มากๆเนี่ยตัวเนี้ยก็จะเป็น 5 เห็นปะใกล้เคียงมาก แล้วพบว่า ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าสู่ 1 ทางลบเนี่ยเป็น 2 แต่พอ 1 ทางบวกเป็น 5 เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาไม่ได้เท่ากันดังนั้นเลยบอกเลยว่า ลิมิตของ f(x) นะคะเมื่อ x เข้าสู่ 2 หาค่าไม่ได้ค่ะ เห็นไหมคะขอโทษที เมื่อ x เข้าสู่ 1 หาค่าไม่ได้ เพราะว่าข้อนี้ให้หาเมื่อ x เข้าสู่ 1 เวลาเจอฟังก์ชันแบบนี้นะคะ ถ้าตัวเองอยากรู้ว่า เอออาจารย์หนูต้องพิจารณาค่าลิมิตอะเมื่อ x เข้าใกล้อะไรอะเข้าใกล้ตัวนี้แหละค่ะ ตัว cutting point เนี่ยแหละ เขาเรียกว่า breaking point มันแตกที่ตรงไหน เราจะพิจารณาที่จุดนั้นแหละ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ถ้ามัน define แบบนี้ ค่าอะไรก็ตามที่น้อยกว่า 1 เป็นต้นไปเนี่ย มัน define หมด ถ้ามัน define แบบนี้ แปลว่าค่านี้อะไรที่มากกว่า 1 เนี่ย มัน define หมด แต่ทำไมที่ 1 อ่ะ มันแตกมาเป็น 2 อันล่ะ เราก็อยากจะรู้ตรงนี้แหละค่ะว่ามันมีลิมิตไหม ดูที่ตรงนี้นะคะ ค่าตรงนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า breaking point คุณสมบัติของลิมิตค่ะ อันนี้หนูอาจจะคุ้นเคยกันมาบ้าง ลิมิตค่าคงที่ได้ค่าคงที่ ลิมิตค่าคงที่คูณฟังก์ชันดึงค่าคงที่ออกมา แล้วไปคูณค่าลิมิตของฟังก์ชันนั้นได้ ลิมิตผลบวกของฟังก์ชันนะคะกระจายเข้าไปค่ะ เป็นลิมิตของแต่ละฟังก์ชันก่อน แล้วมาบวกกัน ผลคูณก็ทำได้ แต่ผลหารระวังนิดนึง ตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์เด็ดขาดค่ะ อาจารย์เขาหลอกไหมหลอกอยู่แล้ว เขาจะให้หาลิมิตแบบนี้ ซึ่งถ้าตัวส่วนเป็นศูนย์เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของ L'Hopital rule ว่าถ้าเป็น0ส่วน0ตี้ส่วนตี้ เรามีวิธีแก้ไขกับมันยังไง จะมีเป็นเทคนิคสรุปไว้ค่ะ ลิมิตของฟังก์ชันยกกำลัง n ก็คือหาลิมิตมาก่อน เห็นปะเป็นลิมิตของฟังก์ชันนั้นก่อน แล้วทั้งหมดค่อยมายกกำลัง n ข้อนี้ใช้เยอะนะคะ ถ้าใครเขียนลงไปในโน้ตได้หรือยังไงก็ใส่ star ไว้เลยนะคะ ถ้าเจอแบบนี้นะคะหนูหาลิมิตของฟังก์ชันก่อน จริง ๆ แล้วมันมีเงื่อนไขคือฟังก์ชันจะต้องต่อเนื่อง แต่ในระดับชั้นของพวกเราอาจารย์ไม่ได้require ให้พวกหนูต้องแบบมาเช็คความต่อเนื่องของฟังก์ชันนึกออกไหมตัวเองก็สามารถที่จะ assume ไปได้ผิดกฎนิดหน่อยไม่เป็นไร แล้วก็ log เหมือนกัน ลิมิตของ log ฟังก์ชันจะเท่ากับ log ของลิมิตของฟังก์ชัน คล้ายๆกับการยกกำลัง หนูเอา log ออกมาก่อน คำนวณเฉพาะลิมิตของฟังก์ชันก่อน แล้วค่อย take log ของค่าลิมิตนั้น เห็นไหมคะ ทีนี้มาสู่พวกนี้ค่ะ เจออะไรที่แบบตัวบนเป็นค่าคงที่อ่ะไม่จำเป็นต้องเป็น1นะ เป็นค่าคงที่ใดๆเลย แต่ตัวล่างเนี่ยดันเป็น variable x x x กำลัง2 x กำลัง n แล้ว take limit x เข้าสู่ infinity หรือลบ infinity ค่าเป็น0หมดค่ะ ตัวนี้ใช้บ่อย ลิมิต x เข้าสู่ 0 ของ sin x ส่วน x เป็น 1 ถ้าใครเคยเรียน L'Hopital rule มา diff เลยค่ะ diff ตัวบนได้ cos diff ตัวล่างได้ 1 มันจะใช้การ diff ใช่ไหม cos 0เป็น 1 ส่วน 1 ได้ 1 เห็นไหมคิดตามได้เนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน เราใช้L'Hopital rule แต่เดี๋ยวมันจะต้องมีกำหนดตัวนี้ให้เป็น u มันจะมีการแปลงตัวแปรเข้ามาช่วย แล้วก็ใช้ log เข้ามาช่วยนะฮะ ก็จะได้เป็นค่า e นะฮะทั้งคู่ 1 เอาให้ผ่านตานะ ลิมิต x เข้าสู่ infinity ของ1บวก1ส่วน x กำลัง x ลิมิต1บวก x ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน x เมื่อ x เข้าสู่0ต่างได้ 1 กันหมดนะคะทีนี้บางคนเนี่ยเดี๋ยวเรียนเรียนไปตัวเองจะเกิดอาการที่เรียกว่า overwhelm แปลว่า เริ่มกังวลน่ะ freak out สูตรเยอะ สูตรเยอะ แต่จะบอกว่าสูตรเยอะยังไงก็ช่าง ยังไงก็ตามเนี่ย เรามีสูตรให้นักศึกษา ขอแอบเปิดของเก่าให้ดูนิดนึง อ่ะ เอาคอร์สที่เพิ่งผ่านมาเลยละกัน Online exam เลยค่ะ ให้ดูเลย ไม่มีความลับ ว่าหน้าตาเป็นประมาณนี้นะ